กระดูกบางแต่คนไข้ต้องการฝังรากเทียม พี่หมอโชคใช้เทคนิคฝังรากเทียมแบบ split bone ด้วยเครื่อง Piezotome มันคือเครื่องอะไร เราไปดูกัน ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะ ก็อยากเล่าให้ฟังว่าเคสเราทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง เคสนี้นะ คนไข้เนี่ย plan จะฝังรากเทียมกับเราดูอย่างนี้ดีกว่า นี่ ในเนี้ยนะครับ plan ต้องฝังทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ซี่เนาะ ทีเนี้ยด้านหน้าเนี่ยกระดูกมันค่อนข้างบางนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็คือตรงบริเวณนี้เนาะ เราเลื่อน section มาหน่อย เลื่อน section มาอยู่ตรงนี้ ก็จะเห็นว่ากระดูกมันมันบางนี่ตำแหน่งหนึ่งนี่ตำแหน่งกระดูกกับตำแหน่งรากเทียมเนี่ยมันขนาดพอๆกัน จะเห็นนะครับว่ากระดูกกระดูกมีเท่านี้รากเทียมก็มีเท่านี้นะครับพูดง่ายๆคือรากเทียมเท่านี้ กระดูกมีเท่ากันเลย ที่เราฝังไปเนี่ยการฝังมันจะคล้ายๆกับการเจาะลงไปกระดูกก็จะหายทีนี้หายหมดเลย นวัตกรรมทางการทำฟันเนี่ยก็จะมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า split bone เทคนิคก็คือกระดูกเท่านี้ใช่ไหมแต่เราจะฝังรากเทียมเท่านี้ วิธีแก้คือเราจะใช้ตัวแบ่งเนี่ยก็คือเขาจะใช้แบ่งนะครับแบ่งกระดูกเขาเรียก split bone เทคนิคคือแบ่งไปปุ๊บแล้วค่อยๆใช้แรงผายกระดูกออกกระดูกกระดูกเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนไม้อะถ้าเราปุ๊บทีเดียวมันแตกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าเราค่อยๆแบ่งใช้แรงสั่นสะเทือนค่อยๆบานออกนะครับวันนี้ที่ให้ดูนะครับก็คือเทคนิคในการฝังรากเทียมเนี่ยมันมีหลากหลาย กระดูกที่บางๆเนี่ยพอดีกับรากเทียมเลยเนี่ยเราก็สามารถฝังโดยปลูกกระดูกน้อยลงได้ เก็บกระดูกคนไข้ไว้ให้มากที่สุดได้โดยเทคนิคหรือเครื่องมือนะครับหมอบางท่านใช้เครื่องมือเหมือนแบบใบเลื่อยแบ่งกระดูกเขาเรียกตัดตรงนี้ชึบแล้วก็แบะออก แต่สิ่งที่หมอใช้ตัวนี้เขาเรียกว่า Piezotome ก็จะเป็นเครื่องมือตัวนี้ ใช้แรงสั่นสะเทือนเป็นแบบอัลตราโซนิกคือแล้วมันจะค่อยๆบานออกนะครับขั้นตอนทำก็ใช้เวลามากขึ้น แต่สิ่งที่คนไข้ได้ความเจ็บปวด แผลหลังทำก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าใช้เครื่องมือธรรมดาอันนี้ในงานวิจัยหรือว่าที่เขา present มานะครับถามว่าเราเชื่อไหมก็ครึ่งก็คือฟังหูไว้หูแต่แน่นอนอันนี้นุ่มนวลกว่าการใช้ใช้เครื่องมือตอกๆแบ่งๆอยู่แล้วนะครับก็เป็นตัวใหม่เดี๋ยวเราแบ่งเดี๋ยวเราทำให้ดูกันนะครับอันนี้เป็นในปากคนไข้นะจะเห็นว่าฟันเนี่ยตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับกระดูกบางมากนะเดี๋ยวเปิดมาจะน่ากลัวก็ให้ดูคร่าวๆว่าเนี่ยกระดูกมันค่อนข้างบางเนาะแต่ว่าก็พอทำได้แหละค่ะไม่มีปัญหาอันนี้คือในปากคนไข้นะเดี๋ยวตอนทำเราไม่ให้ดูแล้วกันเลือดมันเยอะนะแต่มาดูเครื่องมือดีกว่าว่ามานี้หน่อยค่ะ อ่านี่อันนี้เขาเรียกเครื่อง Piezotome นะก็มีโปรแกรมมีน้ำมีอะไรเงี้ยเครื่องนี้ หลายตังค์อยู่ <laughs> แต่ว่าเราก็โอเคนี่อันนี้อันนี้คือเป็นหัวนะครับก็จะมีหัวหลายแบบอันนี้เขาเรียกเคสปิสตอลก็เป็นเซตเลยจริงๆมันมีหลายแบบมากเลยนะตัวนี้ใช้ทำการปลูกกระดูกในไซนัสได้ด้วยนะก็ เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวตอนทำจะให้ถ่ายคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงแต่คงไม่ให้ดูในปากนะอ่ะไป อันนี้จะเห็นนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ อันนี้คือตำแหน่งที่เราฝังรากเทียมนะครับ จะเห็นว่ารากเทียมที่เราแพนไว้เนี่ยอยู่ในกระดูกตามที่เราคิดไว้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นกระดูกที่เติมขึ้นมานะครับ ขยับไปอีกที่ที่สองนะครับ นี่อันนี้ก็คือรากเทียมอยู่ในตำแหน่งของ ในในกระดูกแบบ โอเคเลยแหละ นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็มีการปลูกกระดูกครบถ้วนดีนะครับ จากนั้นก็ตำแหน่งซี่ที่สามอันนี้ไม่ต้องมีการปลูกกระดูกใดๆนะครับเพราะว่ารากเทียมอยู่ในกระดูกครบถ้วนนะครับจะเห็นว่ากระดูกก็ยังเกินมานิดนึงฝังทุกอย่างรากเทียมอยู่ในกระดูกดีมากครับ ในส่วนของการฝังรากเทียมเนี่ยตามที่แผนที่เราวางไว้เนี่ยคือเราจะฝังตำแหน่งแรกคือตำแหน่งตรงนี้ เมื่อเราตำแหน่งแรกเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็จะเห็นว่ารากเทียมของเราเนี่ยอยู่ในกระดูกดีมากนะครับ สอดคล้องกับตำแหน่งที่สอง ที่เราวางไว้นะครับ รากเทียมเราก็อยู่ในกระดูกดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวที่สามค่อนข้างง่ายคือเป็นตัวนี้ ครับ ก็จะเป็นรากเทียมอันนี้ไม่ต้องปลูกกระดูกเลยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลย เดี๋ยวให้ดู ในนี้ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือรากเทียมเนาะหนึ่ง สอง สามตำแหน่งเป๊ะตามซี่เลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นกระดูกที่เราต้องปลูกนะครับ มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเคสนี้ครับก็คือว่าจริงๆที่เราให้ดูในเคสเนี่ยในใน vlog เนี้ยจริงๆเคสเนี้ยมันฝังรากเทียมสามซี่ในกระดูกที่บางๆนะครับโดยเทคนิคพื้นฐานของพี่หมอปกติเนี่ยจริงๆหรือหมอท่านอื่นหรือทุกคนก็เหมือนกันก็คือว่าเราจะฝังรากเทียมก็คือเจาะคว้านลงไปแล้วเราค่อยมาเสริมข้างนอกอีกอีกทีหนึ่งก็ได้หรือบางท่านก็เอากระดูกอีกฝั่งมาปลูกซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยใช้คำว่าขึ้นอยู่กับความเห็นของคุณหมอนะครับเคสนี้พี่หมอแสดงให้เห็นว่าเราสามารถรวบทุกอย่างพร้อมกันได้นะครับแต่สิ่งที่อยากแสดงให้เห็นคือเครื่องมือตัวนี้เนี่ยสามารถ ปลูกกระดูกคนไข้โดยใช้กระดูกคนไข้เอง เพราะว่าถ้าเราใช้เทคนิคปกติคือเราเจาะลงไปเนี่ยมันเป็นควานเป็นรูใช่ไหมครับ กระดูกที่เสริมข้างนอกเนี่ยจะเป็นกระดูกสังเคราะห์ทั้งหมด ซึ่งโอกาสความสำเร็จแน่นอนมันสู้กับกระดูกตัวเองไม่ได้ แต่เทคนิคที่เราใช้เนี่ยเขาเรียกว่า split bone เทคนิคคือแบะออก แบะกระดูกออก แล้วใช้เครื่องมือตัวนี้ในการแบะออกใช่ไหมครับ เครื่องมือมีหลายแบบที่จะแบะกระดูกออก แต่ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ได้รับการ recommend ว่านุ่มนวลที่สุดในการแบ่ง เพราะว่าใช้เครื่องความถี่อะ ใบมีดมันจะสั่นสะเทือน มันไม่ใช่มีดนะ มันเป็นแบบสั่น แล้วกระดูกมันจะค่อยๆบานออก ซึ่งมันมีความนุ่มนวลมาก เจ็บน้อยบวมน้อยในในตำรานะ แต่ว่าทำขนาดนี้เทียบกับฝังรากเทียมเฉยๆเนี่ยบวมกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้คือดีที่สุดเท่าที่เราจะ offer ให้คนไข้ได้ ถ้าเครื่องมือที่อย่างเช่นบางคลินิกของในเครือพี่หมอเนี่ย ตัวเครื่องตัวนี้ไม่อยู่ เราจะมีเซตเล็กที่เป็นเหมือนหัวเลื่อยอ่ะปึ๊บ มันก็จะเร็วกว่า แต่ว่าสิ่งที่ ความนุ่มนวลตัวนี้มันก็นุ่มนวลกว่า ทีนี้ผลลัพธ์ที่เห็นเนี่ย สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังในเคสนี้เนี่ย เครื่องมือมันช่วยทำงานอย่างไร คำว่าเครื่องมือมันช่วยทำงาน ถ้าเราฝังปกติกระดูกใช้กระดูกเป็นกระดูกสังเคราะห์ทั้งหมดปลูกมานะครับ เคสนี้คนไข้ก็จะได้ ความรวดเร็วเจ็บตัวน้อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แลกมาคือกระดูกที่ result ที่ได้เนี่ยจะเป็นกระดูกสังเคราะห์ทั้งหมด ซึ่ง การความแม่นยำความชัวร์เท่าเทียบเข้ากับกระดูกตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ แต่เทคนิคที่แบบดีที่สุดเลยคือเอากระดูกตัวเองมาปลูกไว้ก่อน มาฝังไว้ก่อน แล้วค่อยมาฝังรากเทียมอีกทีนึง มันก็ทำได้ แต่มันเจ็บตัวมากกว่า มันเจ็บหลายครั้ง เทคนิคตรงนี้เหมือนกับตรงกลางนะครับ ก็คือการแบ่งกระดูกให้มันบานออก แล้วก็ฝังรากเทียม แล้วฝังรากเทียมไปด้วย ปลูกกระดูกไปด้วย แล้วกระดูกที่มันบานออกมาเนี่ย มันก็เป็นเหมือนใช้กระดูกตัวเองในการ เพิ่มมวลกระดูกตัวเองขึ้นไปอีก ซึ่งเทคนิคตรงนี้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ อย่างที่เล่าให้ฟัง เราอยากได้ผลลัพธ์ของดีที่สุดเลย ต้องทำหลายทีใช้กระดูกตัวเอง เจ็บหลายดอกใช่ไหมครับ แพงอีกใช่ไหม แต่เทคนิคอย่างเนี้ยเหมือนเอา ผลลัพธ์อันนั้น แต่ว่าทำเหมือนอันนี้คือมันทำทีเดียวได้ เจ็บตัวที่เดียว ซึ่ง เครื่องมือเนี่ยมันช่วยทำงานได้จริงๆ ช่วยทำให้คนไข้เจ็บน้อยได้จริงๆ ช่วยทำให้หมอเนี่ยมีความเครียดในการผ่าตัดน้อยได้จริงๆ เพราะว่าอ่ะอย่าง คลินิกในเครือพี่หมอเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องตัวนี้ใช้หัวเลื่อย ใช้เหมือนใบเขาเรียกอะไรนะเลื่อยอ่ะหมุนแล้วแบ่งกระดูกปุ๊บแล้วแบะแบะออก ซึ่งมันใช้มือทำได้ เพียงแต่ว่ามันจะค่อนข้างซับซ้อนกว่า แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องริมฝีปากเรื่องอะไร แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนแรงสั่นสะเทือนมันก็เบาๆ คนไข้ก็สบายกว่า อยากบอกแบบนี้ครับในการทำรากเทียมเนี่ยเทคนิคที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด ใช้คำว่าส่วนใหญ่ใช้คำว่าเหมาะสมดีกว่าคำว่าดีที่สุดมัน ต้องเหมาะกับคนไข้เหมาะทั้งเรื่องราคาเหมาะทั้ง ประสบการณ์หมอเหมาะทั้งสภาพงบกระดูกอะไรเงี้ยคือต้องให้แมทช์ให้หมด เพื่อให้คนไข้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับเจ็บน้อยจ่ายน้อยความแข็งแรงคุณภาพอันนี้คือคุณหมอเนี่ยต้องกลมกล่อมคือมีประสบการณ์แล้วก็เสนอแผนการรักษาที่ ใช้คำว่าเหมาะสมกับคนไข้คำว่าดีที่สุดดีของหมอเนี่ยอาจจะต้องปลูกกระดูกทิ้งไว้ซึ่งมันทำให้คนไข้เจ็บตัวหลายครั้งเนี่ยแหละ สิ่งนี้ที่อยากจะบอกให้ฟังว่าในด้วยเครื่องมือที่ดีอย่างตัวเนี้ยนะครับมันมีดีกว่านี้มันมีอะไรดีกว่านี้แต่บางทีถามว่าเหมาะสมไหมเคสเนี้ยพี่หมอเลือกเครื่องมือตัวนี้เพื่อให้คนไข้ได้ผลลัพธ์ที่ปลูกกระดูกเหมือนใช้กระดูกตัวเอง แต่ว่าเจ็บตัวน้อยเท่ากับใช้กระดูกสังเคราะห์เนี่ยเครื่องมือมันช่วยได้จริงแล้วก็ผลลัพธ์ก็ต้องออกมาดีแบบที่เราคาดหวังไว้นะครับแน่นอนในการผ่าตัดใดๆในความเป็นหมอเนอะเราไม่สามารถการันตีผลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าด้วยเทคนิคการทำแบบนี้จากประสบการณ์พี่หมอก็อัตราความสำเร็จค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับสิ่งที่อยากบอกอีกเรื่องนึงคือด้วยเครื่องมือตัวนี้เห็นหน้าตามันธรรมดาธรรมดาเนาะ เครื่องมือมันแพงมากแล้วหัวที่ใช้อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยใช้แป๊บเดียวก็ทื่อแล้วก็เดี๋ยวต้องทิ้งหัวตัวหนึ่งประมาณ สองหมื่น นะเฉพาะค่าหัว แพงมากนะครับสิ่งที่อยากจะบอกคือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำรากเทียมเนี่ยมันมีงบประมาณ บางทีใช้แล้วทิ้งแพงมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หมอโชคพยายามดูแลช่วยเหลือคนไข้คือเราพยายามเลือกเทคนิคที่เหมาะสมไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปแต่บางอย่างต้องใช้ของดีเพื่อให้ได้เจ็บตัวน้อยแล้วดีจริงๆเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นคอสให้กับคนไข้ซึ่งเราก็ต้องชั่งใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นหน้าตาธรรมดาธรรมดาแพงมากนะเครื่องมือตัวนี้หลายแสนอยู่นะครับก็อยากจะบอกว่าการทำรากฟันเทียมเราออกแบบให้เหมาะสมและก็ดีที่สุดให้กับคนไข้ได้ งานที่ดีคุ้มค่าจริงๆนะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรนะครับฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์นะครับฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ